ว่าด้วยเรื่องกล้วย
แต่กล้วย
ผมได้ไปเจอบทความหนึ่งมาจาก เอ็ม เอส เอ็น Health บทความที่ชื่อว่า What happens to your body when you eat bananas daily ร่างกายเราจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าเราเนี่ยกินกล้วยทุกวัน ซึ่งอ้างอิงมาจากงานวิจัยของ American Journal of Physiology พบว่าในกล้วยเนี่ยมันมีโพแทสเซียมที่สูงช่วยลดความดันในร่างกายของเรา อีกทั้งนะครับยังบำรุงเรื่องหัวใจกล้ามเนื้อและระบบประสาท เพราะโพแทสเซียมเนี่ยจะไปช่วยการควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจแล้วก็การหดตัวของกล้ามเนื้อ นอกจากนี้แล้วกล้วยก็ยังมีไฟเบอร์ที่ชื่อว่าเพคติน ซึ่งเป็นไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำซึ่งไปช่วยให้ระบบย่อยอาหารเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็ไปช่วยปรับจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรา และถ้าเราสังเกตดีๆครับว่าเวลาที่เราไปออกกำลังกายเนี่ยก็จะเห็นคนกินกล้วยใช่ไหมเพราะว่ากล้วยเนี่ยมันให้พลังงานได้เร็ว ซึ่งกล้วยหนึ่งผลเนี่ยมีคาร์โบไฮเดรตอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กรัม เหมาะต่อการที่กินก่อนหรือหลังออกกำลังกาย และในงานวิจัยนี้ยังค้นพบอีกว่ากล้วยนี่ครับมันช่วยในการควบคุมอารมณ์และก็การนอนของเรา ซึ่งมันจะมีกรดอะมิโนที่ชื่อว่าทริปโตเฟนซึ่งมันจะเปลี่ยนไปเป็นสารเซโรโทนิน และก็เมลาโทนิน มันจะช่วยให้อารมณ์ของเราดี แล้วก็นอนหลับดีขึ้น และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วผมเนี่ยจะเอาเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีกนะครับ Oh yeah.